สวัสดีครับมาพบกับช่อง Sonic Food and Bus T นะคะ วันนี้เราจะมา เดินเล่นที่เซนทรัลเวสเกตกัน เราเราตอนนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่ เอ ไอ เอส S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  แล้วเรากำลังเรากำลังแวะธนาคาร T T B T O B ที่ เอ ไอ เอส ตัดภาพหน่อย
ร้อยไปกดกดเรียบร้อย
แล้วก็มากันต่อ เนี่ยก็คือเนี่ย iPhone สิบสาม Pro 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 แล้วก็ มันขึ้นหรือมันขึ้น
บอก ฟรี นี่นี่มันบอกว่า เอ เอ เอส ได้เปลี่ยน ซิมการ์ดใหม่ให้เธอแล้ว
มาจากกระเป๋า กำลังวนกำลังวนไง งานวันเกิดพ่อพีซื้อคีย์บอร์ดให้นะ
ซื้ออะไรนะ
ซื้อซื้อไม่ซื้อไอซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้วันเกิดโซนิกอะ
ก็อันนี้ไงซื้ออีกอ่ะ
ปีหน้าไง
อ๋ออันนี้
ซื้อ
โทรศัพท์มันแบบว่า ไปธนาคาร ต้องไปกรุงไทยก่อนต้องไปตรวจตังค์มาก่อน
นี่อยู่เนี่ย
เปิดแล้ว
โอ้มีแต่เด็ก ไม่เอามีแต่เด็ก
ก็เรียนกับเด็กอะไรนะ
ไม่เอาไม่ชอบ ไม่ชอบเด็กโซนิกโตกว่า
Station คิว สี่ร้อยสี่สิบหกครับ
ที่ธนาคาร กรุงไทย ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นทรัล ไปต่อ ต่อไปแล้วก็จะไป ยู โอ อาร์ บี สตาร์บัค
คิวฝากของหมายเลขเก้าสิบสี่ Station คิวฝากของหมายเลขเก้าสิบสี่
น่ารักดีนะลูก
เนี่ยผ้าเนี้ยหอมดีสุดแล้วเนี่ยว่า
ใช่อยากได้ แต่หกฟุตไม่มีลาย นี่เท่าไหร่ฟุตวะ อันเนี้ยสตรอเบอรี่นี่อยากได้สตรอเบอรี่สีเหลือง
ทำไมมันไม่ใช่
อยากได้สตรอเบอรี่สีเหลือง ป่ะ
ก็คืออยู่ในโอไป ดูอยู่ มีฮาร์เบอร์แลนด์ด้วย ไม่รู้ล่ะ ไม่รู้ล่ะไม่รู้ล่ะ มันเป็นแถวด้านฮาร์เบอร์แล